ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้ก็จะมาเตรียม ล้างกระจกค่ะ กระจกเห็นไหมคะมันเป็น อัลกี้ เป็น เขาเรียกอะไร ตะไคร่อะค่ะ ตะไคร่ เราจะล้างด้วย ผงซักฟอกนะคะ เราจะล้างด้วยผงซักฟอก แล้วก็ค่อยๆทยอยเอาของออกมานะคะ แล้วก็จัดใหม่สำหรับ ปีนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะล้างกันไปได้ถึงไหนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาทำเป็นวิดีโอ short ๆแล้วมารวมกันทีหลังค่ะ โอเคนะคะ เรามาดูกันสนุกๆค่ะ เห็นหน่อยๆแล้วกันนะคะ <laughs> ก็จะถูๆอะค่ะ เอาแปรง เอาไม้ถูบ้านนะคะ ใส่ผงซักฟอก แล้วก็ถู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  แล้วก็แบบถูว่าแบบหยาบๆก่อน นะคะ เราค่อยทำละเอียดทีหลัง คือบางทีขี้นกมาขี้ใส่อะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ถูไปก่อน นะคะ เดี๋ยวเราก็ใช้ไอ้ ที่รีดน้ำมารีด นะคะ ลองดูก่อน เพราะพี่จุ๋มเวลานึกอยากทำก็ต้องทำนะ เวลาไม่ทำเนี่ยมัน มือมันคันตะหงิดตะหงิด แล้วมันมีไอ้ อะไรอะตะไคร่ที่มันขึ้นในเนี้ยค่ะ มันจะต้องใช้ คือที่มันขึ้นตามร่องอะนะคะตะไคร่เนี่ยมองเห็นเลยค่ะ พวกไปเป็นเซลล์เหมือนมอสอะค่ะ มอสมันจะเข้าไปขึ้นตามช่องตาม เราต้องไปหาอะไรเล็กๆเบาๆบางๆ เล็กๆเบาๆบางๆ มาขัดออกอะค่ะ ไม่งั้นมันก็ติดอยู่อย่างนั้นอะนะคะ แล้วก็ หมักหมมมัน เป็นของไปเป็นปีหน้าไป โอเคนะคะ พอจะได้ไอเดียนะคะ วิดีโอจะได้ไม่ยาวเกินไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลตอนเสร็จแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ แดดแดดจ้าเลยค่ะ ล้างกระจกได้บางส่วน ยังไม่ perfect ค่ะ เราต้องค่อยๆล้างไปนะคะ ล้างแล้วก็ถูถูถูแล้วต้องเอาแปรงมาขัดอีกรอบหนึ่งค่ะ นะคะ เพราะว่าตำแหน่งที่ขึ้นมาเนี่ย ขัดยากพอสมควร นะคะ เดี๋ยวเรา ลอง เอามาดูกัน ตอนนี้ก็เตรียมดินข้างในนะคะสำหรับปลูก พวกแตงกวา แตงทั้งหลายนะคะ เพราะชอบอากาศร้อน นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยบนชั้นนี่ก็เคลียร์ละ เดี๋ยวก็ต้องเคลียร์อีก นะคะ แล้วชั้นล่างก็ต้องเคลียร์ เนี่ยค่ะ จะได้มีที่ปลูก ผักซึ่งแบบทนความหนาวไม่ค่อยได้ ต้องค่อยๆเขาเรียกอะไร ค่อยๆให้มัน แข็งแรงอะค่ะ ค่อยๆให้มันค่อยๆ โตออกไป นี่ก็ใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ กับปุ๋ยพวก bone meal นี่ก็ต้องให้ ปุ๋ย เข้ากับดินสักอาทิตย์หนึ่งอะค่ะเราถึงจะลง ต้นอ่อน ลงตอนนี้ไม่ดีค่ะ ร้อนเกินไป นะฮะ อันเนี้ย ต้องรอให้ น้ำซึม ดินเหมาะสมนะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปหาฝักบัวมาโรยอีก โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ แต่พี่จุ๋มก็ เมื่อวานนี้ก็ถูเนี่ยค่ะ ก็ยังเห็นนะคะ ก็ยังเห็นว่ายังเป็นฝ้าๆอยู่ เดี๋ยวเราก็เอาไอ้พวก พลาสติกใสๆอะค่ะ มากรีด between glass คือต้องเอาแบบพลาสติกอ่อนๆนะคะ ที่สอดเข้าไปได้ จะได้ทำความสะอาด ยังอีกยาวอ่ะ <laughs> ทำความสะอาด greenhouse ถ้าไม่งั้นมันก็จะเลอะมันก็จะคาอยู่อย่างเงี้ย นะคะ เดี๋ยวดินพวกนี้ก็ต้องเอาออก เอาไปผสมมาใหม่นะคะ โอเคค่ะ เราก็เริ่มทำความสะอาดไปเรื่อยๆ อุ่นแล้วค่ะ ยืนตรงนี้แล้วมีความรู้สึกว่าอุ่นสบายๆนะคะ เนี่ยค่ะ มีกระป๋อง มีน้ำ มีปุ๋ย มีขยะ เยอะแยะ นี่ก็เอากระเทียมลง เพราะกระเทียมโต นะคะ โอ้ยมีความสุขค่ะ พี่จุ๋ม เดี๋ยวต้องเอาถุงมือเข้าบ้าน ถุงมือหนังอย่างดี นะคะ แล้วก็เคลียร์ เดี๋ยวเราเคลียร์ shelf อันนี้ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูหลังจากเสร็จแล้วนะคะ เคลียร์ shelf เอาดินออกไปใหม่ แล้วเอามาใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ พี่จุ๋มมีความสุขค่ะ อาการทำไอ้พวกนี้ค่ะ เก็บขยงขยะ เดี๋ยวเอาขยะไปทิ้ง นะคะ แล้วมันก็ พริกพวกพริกพวกอะไรนี่มันก็จะผลิตผลผลิตให้ ตามที่เราใส่ปุ๋ยไปอะนะคะ มีความสุขค่ะ นะคะ เดี๋ยวก็ต้องไปทำไอ้ถังน้ำอีก ถังน้ำที่มาจากน้ำฝนนะคะ เพราะว่าปลาไม่ใช่ปลา กบมันชอบน้ำฝนไม่ชอบน้ำ คลอรีนนะคะ โอเคค่ะ แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเอาไอ้เปลือก ไม้สับนี่ไปโรยทับ เราลงต้นไม้ไปแล้วเนี่ย ลง พืชดอกไม้ไปแล้วเนี่ยก็เอาไว้เนี่ยโรยทับเพื่อจะได้ให้วัชพืชจะได้ไม่โตขึ้นมา โอเคนะคะ เดี๋ยวเรากันอีกในวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะพี่จุ๋มค่ะเอาบุญมาฝากนะคะ อัญเชิญพระบรมมหา สารีริกธาตุไป ศูนย์นั่งปฏิบัติธรรมภาคใต้ค่ะ โอเคค่ะ บุญเยอะเลยวันนี้วันพระค่ะ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ